สวัสดีครับ และนี่คือรายการ The Practical Signature ครับ episode นี้ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แล้วนะครับ ดำเนินรายการโดยผมสมศักดิ์วิวัฒน์ไพศาลเจ้าของเพจเปลี่ยนให้เป็นเซ็นให้ปัง by ออตุ้ย และ beyond speech dot com ครับ วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของการสันนิษฐานครับ เรื่องเล่าของเราวันนี้ก็มีอยู่ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งครับ เข้าไปซื้อของในร้านค้าแห่งหนึ่ง พอผลักประตูเข้าไปก็พบว่ามีสุนัขตัวหนึ่งครับ ขวางทางอยู่ ก็เลยถามเจ้าของร้านว่านี่คุณ หมาของคุณเนี่ยกัดไหม เจ้าของร้านก็ตอบว่าไม่กัดครับ ชายคนนี้ก็เลยเดินเข้ามาในร้านครับก้าวเข้าไปได้ก้าวเดียวครับ ปรากฏว่าเจ้าหมาตอนนั้นงับน่องเขาให้เลยนะครับ ผู้ชายก็ตกใจครับตะโกนเสียงดังบอกโอ้ย แล้วก็หันไปต่อว่าเจ้าของร้านครับว่าไหนคุณบอกว่าหมาคุณไม่กัดไง เจ้าของร้านก็เลยตอบว่า เออพอดีตัวนี้มันไม่ใช่หมาผมครับ ไม่รู้มันเข้ามาเมื่อไหร่ เรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นก็เพราะว่ามันมีเรื่องของการนึกไปเองคิดไปเองครับ บางทีก็เรียกว่าทึกทักเอา เพราะสังเกตแล้วเดาไปเองว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เรื่องอย่างนี้แหละครับที่น่ากลัว เพราะในบางรายนั้น นอกจากจะเข้าใจไปเองแล้ว ยังมีการถ่ายทอดได้ว่า เรื่องราวนี้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ทั้งที่ความจริงแล้วเป็นเรื่องของการที่เราเพียงแต่สันนิษฐานไปเองว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เราอาจจะบอกเพิ่มนะครับว่าเรื่องนี้สันนิษฐานว่าจะดูแล้วยังมีความน่าเชื่อถือได้มากกว่านะครับ เพราะบอกว่าเราเพียงแต่สันนิษฐานยังไม่ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงแต่ถ้าไปทึกทักเอาเลยว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ปั๊บ เหตุการณ์ภายหลังมีคนพบว่าเรื่องราวไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงแล้วแล้วก็คราวนี้แหละครับ ความน่าเชื่อถือหมดไปเลยทีเดียว ดังนั้นถ้าหากว่าเรารู้ แน่ใจแล้วเราอาจจะบอกได้ว่าเรื่องราวเป็นอย่างนั้น แต่ถ้ายังไม่แน่ใจเพียงแต่ปะติดปะต่อเองก็ต้องระวังนะครับ ใส่คำว่าสันนิษฐานเอาไว้หน่อยสักนิดก็ยังดีนะครับ ที่สำคัญกว่านั้นคือว่าหลายเรื่องที่เราสันนิษฐานเองนั้น บางสิ่งที่เห็นมันไม่ได้เป็นไปตามความจริงครับ ในเรื่องของลายเซ็นแหละครับ สะท้อนเรื่องนี้บ้างหรือเปล่า ใครก็ตามครับ ที่มีลักษณะที่ปรากฏในลายเซ็นว่า มีการเซ็นตัวอักษรบางตัวแค่ตัวต้นตัวเดียวตัวหลังนั้นล้มอ่านไม่ได้เลย หรือเซ็นเนี่ยไม่ค่อยตั้งใจนัก บางทีตัวแรกยังอ่านยากเลยนะครับ ใครที่เซ็นอ่านยากหนึ่งละสองตัวอักษรค่อนข้างจะเอ็นไปทางข้างหลังบ้างสามมีลักษณะของการประดับประดาด้วยจินตนาการค่อนข้างเยอะ ทั้งสามอย่างนี้สะท้อนถึงเรื่องของความที่ใช้จินตนาการเยอะนะครับแต่ที่น่ากลัวคือถ้าหากตัวอักษรตามมานั้นล้มอ่านไม่ได้หรือว่าเป็นเส้นลากทิ้งยาวๆแล้วก็ อาจเป็นไปได้นะครับว่ามักจะเป็นเรื่องของการคิดไปเองแล้วมาปรุงแต่งให้เป็นเรื่องราวที่เป็นเกร็ดที่เกี่ยวกับเรื่องของการวิเคราะห์ลายเซ็นนะครับ ถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้กรุณาติดตามมาโดยตลอดหลายท่านได้กรุณาแชร์ให้ด้วยวันนี้เรามาปิดท้ายรายการท่ามกลางบรรยากาศฝนตกพรำนะครับ <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ